จะมีบ้านในกรุงเทพมหานครทั้งทีเนี่ยคุณต้องมีตังค์นะ ห้าถึงหก ล้านบาทขึ้นไปนะครับ โอ้ยอะไรจะต้องเหนื่อยขนาดนั้นใช่ไหมราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่านั้นเนี่ยยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่ในประเทศไทยครับ และอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ไงครับ ฟอเรสต้า นิมิตใหม่ครับ บ้านสไตล์ Modern Minimal ที่จะรองรับการใช้ชีวิตของคุณ และครอบครัวได้อย่างสะดวกสบายแน่นอน และราคาเขาดีจริงไม่แพงครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แอนดี้
โอ้โห วันนี้มาเองเลยเหรอ
เจอกันอีกแล้วใช่ วันนี้มาเองค่ะ
ยินดีมาก
คุณชายไม่อยู่ค่ะวันนี้ติดธุระ
ไปไหนอ่ะ
ไปดูโปรเจกต์ใหม่ค่ะช่วงนี้
อ๋อเหรอแหม เจ้าพ่อโปรเจกต์จริงๆเลยนะฮะคุณสามีเนี่ย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
วันนี้เอาลูกมาทำงานค่ะ เบบีมาทำงานด้วย
โอ้น่ารักมากเลยจริงใจมากดีครับชอบ เพราะว่าชาว Home Buyers Guide เนี่ยชอบคนจริงใจนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยขออนุญาตแม่นิน
ได้ค่ะ
นะครับผมพาเรามาดูบ้านสวยๆกับ ฟอเรสต้า นิมิตใหม่
ใช่
อ่ะเชิญชวนหน่อยเลย
ค่ะก็ ฟอเรสต้า นิมิตใหม่นะคะ ก็เป็นโครงการใหม่นะคะ ในเครือ เอ บี เอส Estate นะคะ ก็มีทั้งหมดประมาณ สามร้อยสามสิบสาม ยูนิตนะคะ อยู่บนพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ ไร่ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาสัมผัสนะคะ บ้านในราคาที่ทุกคนสัมผัสได้ค่ะค่ะ
นี่ไงใครบอกว่าต้นปีโอ้เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีทางได้บ้านแน่นอนมีไหม
มีค่ะ ฟอเรสต้า นิมิตใหม่ค่ะ
อ้าวไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ ชมค่ะ
มาครับระวังระวังจ้ะโอ้โหนี่บ้านหลังใหญ่มากเลยเนี่ย มา
ค่ะเชิญค่ะพี่แอนดี้
ขอบคุณครับ
อันนี้จะเป็นแบบบ้าน timber นะคะ
ครับ
บรรยากาศแบบนี้ในเมืองหาได้ไหม
ยาก
ใช่ค่ะ ลองขยับมานอกเมืองชานเมืองนิดนึง อย่าง ฟอเรสต้า นิมิตใหม่ที่เราอยู่กันเนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
ก็ ราคาก็เดี๋ยวค่อยบอก แต่รับรองว่าราคาเบาๆแน่นอนค่ะ
โอเค
ให้คุณสัมผัสได้
ได้เลย
เพราะว่าเวลาจะซื้อบ้านเนี่ยเราเป็นหนี้กัน สามสิบ ปีเลยใช่ไหมพี่แอนดี้
ถูกต้อง
ใช่ เพราะฉะนั้นอย่าให้บ้านเป็นภาระเราค่ะ
อ๋อนี่คือคอนเซปต์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ บ้านเราต้องเป็นแหล่งรวมความสุขค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือวันนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วและที่บอกว่าราคาเบา
ใช่
เบาขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันแต่ตอนนี้ขอดูบ้านก่อน
ค่ะได้
บ้านตรงนี้คือยังไงนะขออีกทีนะฮะ
อันนี้เป็นแบบบ้าน timber นะคะ
Timber
ใช่ค่ะ เป็นสี่ห้องนอนสามห้องน้ำ
โอ้สี่ห้องนอนสามห้องน้ำเลยเหรอ
ใช่ อยู่ได้สาม gen สบายๆเลยค่ะ จะมี
โอ้
คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกเนี่ย
อืม
อยู่ด้วยกันสาม gen ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ย อบอุ่นแน่นอนค่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เผลอไปแป๊บนี่นี่อย่าบอกนะนี่เป็นห้องคุณตาคุณยาย
อันนี้เป็นห้องคุณตาคุณยายได้เลยค่ะ
โอ
ห้องนอน้เราก็อันนี้เป็นห้องนอนล่าง
เชิญครับ
อันนี้อยากพาไปดู อันนี้จะขายดีมาก เพราะว่าลูก้ค้าจะมารู้สึกว่าไม่ต้องต่อเติมอ่ะพี่แอนดี้
โอ อันนี้คือกั้นให้อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
การให้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ลูกค้าจะชอบมาก
โอ้ และหน้าต่างก็เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เลย
ไซส์อย่างนี้เลยแต่ไอ้พวกเตียงอะไรต่อเติมกันเอง
ใช่ค่ะ อันนี้เรามาบิวกันค่ะ
อ่าโอเคแล้วห้องใหญ่ด้วยนะ
ใช่ ถ้าอยู่ได้จริง แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีคนอยู่ก็จะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นมี ลูกเล็กอย่างลูกพี่แอนดี้อย่างเงี้ยเอามาเป็นห้องนั่งเล่นลูกอะไรตอนกลางวันได้
ครับผม โหสบายเลย คราวนี้เดี๋ยวก่อนนะให้ห้องผู้สูงอายุหรือว่าห้องอะไรอเนกประสงค์เนี้ยใหญ่ขนาดเนี้ยพื้นที่ใช้สอยในบ้านนี่เท่าไหร่นะ
อย่างเงี้ยใช่ ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบตารางเมตรสี่ห้องนอน
ใช่ สี่ห้อง
สามห้องน้ำ
ใช่
โอ้โห
พี่แอนดี้ไปดูว่าเราแบ่งฟังก์ชันยังไง
โอเคได้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งห้องและห้องนอน
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนของ living room
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น living room ก็จะดูมินิมอลนิดนึง
นะฮะ อืมดูอบอุ่นมากเลยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนห้องครัวนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนจุดสำคัญที่ทางโครงการให้ความสำคัญมาก เพราะว่า
ยังไงฮะ
หลักๆเวลาพี่แอนดี้ลูกค้าซื้อบ้านเนี่ย
อืม
ต่อเติมหลังบ้านไหม
อันนี้เอาจริงนะเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ แล้วก็ปัญหาของคนต่อเติมบ้านเนี่ยคือผู้รับเหมาทิ้งงานด้วยหรือเปล่า
โอ้โหอันนี้ก็เหนื่อยเลยนะ
อ่าใช่เพราะฉะนั้น
คิดแล้วเหนื่อยเลยนะ
อันนี้ของเราเนี่ยเราทำครัวมาค่อนข้างเป็นส่วนแล้ว ลูกค้าอาจจะติดแค่บานอลูมิเนียมจบละ
อันนี้คือคุณไปติดเองก็ได้เพราะมันมีหลายรูปแบบอ่ะ
ใช่แล้วก็อันนี้ ใช่แล้วอันนี้เราก็เหมือนหน้าตรงหน้าต่างเราเรียบร้อยแล้วอะทำครัวทำอะไรควันออกได้หมด
อ๋อ
แล้วก็คอนเซปต์เนี้ยที่ว่าลูกค้าต้องไม่ต่อเติมครัวหลังบ้านเนี่ย
ครับ
ที่เราไม่สนับสนุนคือลูกค้าจะเติมเราไม่ว่า แต่คือเราไม่สนับสนุนเพราะว่า เรากลัวลูกค้าลำบาก แล้วก็เป็นแบบบ้านทุกหลังของเราเนี่ยไม่ต้องเติมครัวเลย
อืม
ค่ะพี่แอนดี้พอเรามีห้องนอนล่างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ต้องมีห้องน้ำอะค่ะอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆ
อ
เดินไม่กี่ก้าวก็ถึง
ืม
แล้วก็มีส่วนอาบน้ำให้เรียบร้อยค่ะ
ให้ด้วย
แยกส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อย
เยี่ยมเลย
ค่ะมาสู่ชั้นสองกันแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะไปห้อง Master Bedroom กันเลยดีไหมคะ
ดีมากนี่ต้องขอบอกนะเข้ามาแล้วเนี่ยด้วยความที่ข้างล่างก็ดูมินิมอลแล้วนะแต่ขึ้นมาเนี่ยห้องโถงใหญ่และยาวมากเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ เราจะเหมือนว่าเป็นเหมือนตรงนี้สามารถมีม้านั่งได้
เนี่ยดูสิเนี่ยนั่งตรงนี้ชิวๆได้เลยคุณผู้ชม
ค่ะพี่แอนดี้เราก็มาสู่ห้องนอน master นะคะ
ครับผม
ค่ะโซนของเตียงเนี่ยก็จะค่อนข้างใหญ่จะวางเตียง หก ฟุตเนี่ย king size สบายเลย
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือ master มีแค่นี้เหรอ
ใช่ ไม่ค่ะพี่แอนดี้
ฮะ
ห้อง master จะมีแค่นี้ได้ไงคะ เรามีนี่ค่ะ
โอ้
walk-in closet นะคะ
โอ้ my god
ใช่ ขนาดกว้างมาก อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อยู่ใน
อื
master bedroom เลยก็ขนาดใหญ่
ม ดีเลยครับ
ค่ะใช้งานสะดวกค่ะ
เห็นไหมคุณผู้ชมครับ
ถัดจาก Master Bedroom ก็จะเป็นห้องนอน ให้ดูว่าเป็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดมีลูกหลายคนเนี่ยห้องนอนนี้ก็ให้ลูกๆอยู่ได้สบายใช่
สบายเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคุณผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นห้องห้องสุดท้ายที่เรานำเสนอ
โอ้ย
เป็นไงคะ
จินตนาการขึ้นเลยอ่ะ มันมันเจิดขึ้นมาเลยฮะ ลูกชายต้องชอบอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก่อนห้องนี้ไซส์ใหญ่กว่าห้องที่แล้วป่ะ
น่าจะเหมือนอาจจะเป็นเพราะการวางด้วยแล้วห้องนี้ก็จะมีระเบียงในตัวเลย
ห้องเมื่อกี้เนาะ โอ้โห ดูสิคุณผู้ชมครับ เอาแหละคุณผู้ชมครับ นี่คือทั้งหมดในแบบรูปบ้าน Timber
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาที่บอกว่าเบาจับต้องได้แค่ไหน อันนี้ก็เป็นไซส์แบบ Timber
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบกลางของเรานะคะ
อ๋อไซส์กลาง
ใช่แล้วเราก็จะมีแบบตัวเล็กอะค่ะ ชื่อว่าเอาพาย
อื
เอาพายเราจะเป็นสามนอนสามน้ำ
ม อ๋อพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่
แต่ว่าก็ ก็ประมาณร้อยหกสิบค่ะ
อืมโอเค
ร้อยหกสิบอันนี้เป็นแบบเล็กสุดของโครงการแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น
ครับ
โอลิฟนะคะ ก็จะเป็นร้อยเจ็ดสิบแปดตารางเมตร
ก็คือใหญ่กว่าหลังนี้ไป
นิดนึงใช
นิดนึงแต่ค่งจะได้พื้นที่หน้าบ้านเยอะขึ้นป่ะ เกี่ยวไหม
อันนั้นตรงนั้นไฮไลท์ของห้องนั้นจะเป็นห้องครัว ที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่าตรงนี้แล้วก็จะเป็นประตูปิดเหมือนเป็นครัวไทยได้เลย
ใหญ่ขึ้นอ๋อ ก็ใครที่ชอบก็สามารถเดินทางมาได้เลย
ก็ไม่ยากพี่แอนดี้
ยังไง
พี่แอนดี้ก็มาจากรามคำแหงก็ไม่ไกล มาเส้นรามคำแหงแล้วก็ได้ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาทางเส้นนิมิตใหม่ หรือว่าจะมาจากพวกลำลูกกาก็ได้
อืม
หรือว่าหรือว่าถ้าเกิดใครทำงานแถวสุวรรณภูมิ ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางไปสุวรรณภูมิประมาณ ยี่สิบ กว่านาที
แค่นี้เอง
ใช่ค่ะ
แล้วรถไฟฟ้าล่ะ
ก็ใกล้สุดถ้าเป็นของสายสีส้มก็คือเส้นรามคำแหง
อื
แล้วก็มีสีชมพูก็คือมีนบุรี
ม จริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์ของของทางบริษัทเนี่ยคือต้องการให้ทุกคนมีบ้าน
บ้านต้องเป็นแหล่งรวมความสุขค่ะ ยังยืนยันคำเดิม
เนาะเพราะว่าหลายๆหลายๆคนเนี่ยมักคิดว่าเฮ้ยซื้อบ้านไว้ก่อนเลย แต่คุณอย่าลืมนะ คุณต้องผ่อนอีกกี่ปี
สามสิบ นะพี่แอนดี้
โอ้ยแต่บ้านหลังเนี้ย
มันเป็นคอนเซปต์ของโครงการเราว่าสิ่งที่เราให้ลูกค้าต้องสมเหตุสมผล บ้านต้องไม่เป็นภาระสำหรับลูกค้าที่มาจองบ้านกับเรานะคะ
อืม
โดยบอกว่ามาจากพี่แอนดี้
อืม อุ้ยจริงเหรอใช้ชื่อผมเลยเหรอพี่ดีให้
อย่างพี่แอนดี้ให้ ใช่ค่ะ น้องต้องจัดให้พี่ค่ะ
ดีมาก
ก็เราก็จะให้เป็นโปรโมชั่นนะคะ เป็นแถมแอร์สองตัวค่ะ
ให้แอร์สองตัว
ค่ะ แล้วก็แทงน้ำปั๊มน้ำจัดสวนค่ะ รอบบ้านให้ลูกค้าเลย
ให้หมด โอเคนะคุณผู้ชมนะทำการบ้านแล้วนะครับ <laughs> จัดให้เรียบร้อยแล้วกับโปรโมชั่นสุดฤทธิ์สุดเดชตอนนี้สร้างไปไหนแล้ว
ตอนนี้เราก็มีลูกค้าอยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ หลังแล้ว
โอ้เหรอ
เริ่มอยู่แล้ว แล้วก็เฟส เฟสแรกก็ขายดีค่ะก็นี้ก็เฟสที่สองแล้วต่อเนื่อง
อืม ตอนที่เข้ามานี่เห็นพื้นที่ของ ฟอเรสต้า ตรงเนี้ยด้านนี้ทั้งหมดเนี่ย ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ ห้าสิบ ไร่ค่ะ บวกลบนิดหน่อย
ห้าสิบไร่คุณผู้ชม
ใช่
และส่วนกลางที่ให้อ่ะ
ส่วนกลางที่ให้เราจะเป็นพื้นที่สีเขียวประมาณ สอง ไร่นะคะ เกือบๆอ่ะแล้วก็มีสนามเด็กเล่น
ว้าว อืม
jogging track ค่ะ แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งค่ะ
อื
ก็เรียกว่าถ้าเกิดอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องออกไปไหนค่ะ
ม
ก็อยู่แต่ในหมู่บ้านก็พอ
สบาย คุณครับ หน้าโครงการของที่เนี่ย มีเซเว่น
ค่ะ
มีตู้ เอ ที เอ็มและในในนี้ก็มีร้านค้าแบบร้านค้าทั่วๆไปก็มีเยอะแยะ
ไม่ต้องห่วง
ร้านอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้ อยู่ที่นี่สบายจริงๆ และได้ความเป็นธรรมชาติแบบนี้ ฝากไปด้วยนะครับ ฟอเรสต้า นิมิตใหม่ครับ วันนี้ขอบคุณ คุณแม่มือมือคนที่สี่แล้วนะฮะ ฝากสวัสดีคุณสามีด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ